โยกรีสวัสดีกราบสวัสดีอยู่กับผมอีกแล้ว Triple R ครับผมและวันนี้ผมจะมาสวมบทบาทเป็นคิวเลน Coming Soon ของแมวเขียวเขานะครับ และแน่นอนการที่จะเล่นคิวเลน Coming Soon ให้โหดก็จะต้องมีเพลงประจำตัวของเขาอยู่แล้ว
ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งโปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา
และวันนี้ผมจะมาเล่นคิวเลน Coming Soon พร้อมร้องเพลงไปด้วยตลอดทั้งเกมดูซิว่าสติสัมปชัญญะผมจะยังอยู่ไหมนี่ไงโดนไปแล้วหนึ่งทีอ่ะจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยสิครับ 1 2 3 ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งเปิดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงก็โทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนโอ้แล้วก็ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งเปิดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงก็โทษทีที่ซิกแซกมันดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR อุ๊ยมีคนกำลังโดนลุม VR อะไรนั่นรอเลี้ยว เบอร์ coming สู้ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งไประวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีที่ซิกแซกมันดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งปลดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีที่อุ๊ยแซก เทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะสุก้าน้อย coming soon ไงล่ะจ๊ะ อาศัยจงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งปลดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงก็โทษทีซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีฬาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะคีป coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งปลดระวังแมวเขียวแมวเขียวขำกลิ้งแฮ่อะไรเนี่ยใส่จงกระเบนเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวนี่ดู ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งปลดระวังแมวเขียวแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงก็โทษที่ซิกแซกปฏิเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว coming soon ใส่จงกระเบนครับ VR อะไรนะแมวเขียว coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งปลดระวังแมวเขียวพวกแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว coming soon เหนื่อยว่ะใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วเขาก็นอนนิ่งแมว ระวังแมวเขียวแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง ระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลา เดี๋ยววิ่งไปเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะซูก้า ชูก้า VR อะไรเพื่อน VR coming soon อุ๊ยไม่ตาย ถามจริง ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็ ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขา coming คือ <laughs> เราผิดโทษทีครับใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งประวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีที่ซิกแซกไปเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว <coughs> coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งประวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขาคำซิ่ง คำซิ่ง ดี ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็คำ ปัง ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งอยู่ระวังแมวเขียวแมวเขียว coming เฮ้ยโดน เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีซิกสวยเดี๋ยวเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปไม่เทพกีถาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะนกเขียว coming สู้ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งบนระวังแมวเขียวแมวเขียวคำสิง family เหรอ อะไรเนี่ยใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งบนระวังแมวเขียวพวกแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีซิกแซกไปดิเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปไม่เทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว coming soon อุ้ยโดนเปิด map เฮ้ยเหนื่อยวะจริงนะไม่ค่อยมีสมาธิในการเล่นเลยถ้าร้องเพลงไปด้วยแล้วคนดูถามแล้วทำไมมึงไม่เปิด ทำไมมึงไม่ ทำไมมึงไม่เปิดเพลงเอา มันไม่เฟี้ยว มันต้องร้องเองครับ บอกได้เลยใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งไประวังแมวเขียวแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงขอโทษทีซิกแซกไปดิเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งไประวังแมวเขียวแมวเขียวคว่ำเช้าแมวขาวคว่ำค่ำ เหรอเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัสใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งไประวังแมวเขียวแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องน้องแวนน้องแวนอย่าหนีอย่าเพิ่งวิ่ง เอาใหม่ลืมใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งไประวังแมวเขียวพวกแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะลูเมีย VR อะไรนะลูเมีย coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งไประวังแมวเขียวพวกแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องอย่าตามพี่มา เฮียมึงเอากูสุดอ่ะเอากูตายเลยไอ้แม่ถ้าผมตายขอหยุดร้องก่อนนะไม่แบบว่าเหนื่อยจริงกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีที่ซิกแซกไปเป็นเทพลีล่ะเห็นมึงวิ่งไปไม่เทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว Coming soon ครับก็บอกเลยว่าแม่งต้องหลอนกันไปข้างหนึ่งอะไม่กูก็คนดูอะต้องหลอนกันไปข้างหนึ่งอะกับไอเพลงเนี้ยใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งไประวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงแต่โอ้โหใช่ไม่ตาย coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งไประวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR เลยนะแมวเขียว coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่ง โปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขา coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเขาเข้าไปชิงอะโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพ ลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะนาคอสไม่ใช่นาคอสมูลาด coming soon ไงไอ้น้องระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีที่ซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว โอเคไม่ตอบไม่เป็นไร ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งบนระวังแมวเขียวแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่ง VR VR อะไรนะมูลาดอีกแล้วมึงอีกแล้วคนดีคนเดิม ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่ง โอ้ย โปรดระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียวเขาชิบหายแล้วกู เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งอย่าไปอยู่กับกู โอ้ไม่นาคอสเดี๋ยวมือกูแล้วเพื่อนเราต้องช่วยโลกใบนี้ไว้ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งบนระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีซิกแซกพอดีเป็นเทพลีลาเห็นมึงวิ่งไปมึงเป็นเทพกีทาเกาหลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว coming soon ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งบนระวังโอ้โหเชี่ย นี่นึงโอ้ยมันรอดอีกแล้วอ่ะเขาบอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว <coughs> coming soon หลังคือตัวตนแล้วก็บอกว่า VR VR อะไรนะแมวเขียว ชิบหายละ ใส่จงกระเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งบนระวังแมวเขียวเพราะแมวเขียว coming เดี๋ยวพี่เกาหลังน้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งวิ่งยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิงโทษทีซีแซกพอดีไปเทพลีลามึงวิ่งไปมึงไม่เต็มกิน ใส่จงกาเบนเข้าไปแล้วพวกเขาก็นอนนิ่งเดี๋ยวพี่เกาหลังอย่าเพิ่งวิ่ง ยืนไกลกันหน่อยเดี๋ยวพี่เขียวเข้าไปชิง